สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานเด่นบนของเจ้าสัวพันล้านนะคะ @นายค่ะ เลขติดบนของหนุ่มขอนแก่น ส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับแต้มบนล่างของคนวันอังคารที่ เอฟ ซี ถามหามาเนาะ ดับแต้มของเวียงพิงนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของเลขพิเศษกันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ชุดสามตัวของเขาก็จะให้ แปดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งห้า สองตัวก็จะมี หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งแปด ข้อมูลชุดบนของเขาอันนี้เน้นไปที่เลขหนึ่งนะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างก็จะให้ หกหนึ่ง หกสอง แล้วก็ หกห้า ค่ะ ข้อมูลชุดล่างอันนี้ก็เน้นไปที่เลขหกเนาะ แอดก็ขอบคุณของเลขพิเศษด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่เลขติดบนของหนุ่มขอนแก่นกันเลยค่ะ แนวทางงวดนี้นะคะ ให้มาสี่ตัวก็จะมีเลขห้า เลขหก เลขสาม แล้วก็เลขแปด ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นชุดสิบหน่วยบนของแอดเก้ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มาสี่ตัวนะคะ ก็เลขหนึ่งก็เข้าไปเนาะสลากออกเก้าห้าหนึ่งเลขหนึ่งก็ไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ชุดสิบหน่วยบนของแอดเก้ก็จะให้เลขสี่ เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมนะคะ ส่วนรันชุดล่างค่ะกับเด่นร้อยสิบหน่วยบนที่เป็นภาพพื้นหลังสีชมพูแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะ ยังไงก็สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเด่นบนเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาค่ะ ให้มาสี่ตัวเนาะ อันนี้ก็เลขหนึ่งกับเลขห้าก็เข้าไปนะคะ สลากออกเก้าห้าหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาค่ะ จะให้เลขสอง เลขสาม เลขห้า แล้วก็เลขเก้า ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาค่ะ จะเป็นของ @Thep อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดสามตัวของเขาจะให้ สองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า แล้วก็ สองศูนย์หก สองตัวพิกัดบนก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์หก นะคะ ชุดบนน่าจะเน้นไปที่เลขศูนย์เนาะ ส่วนข้อมูลชุดล่างค่ะจะให้ หนึ่งสี่ สามสี่ แล้วก็ เจ็ดสี่ ข้อมูลชุดล่างของเขาก็เน้นไปที่เลขสี่เนาะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้ไม่ชอบก็ผ่านได้เลย แอดก็ขอบคุณของ @Thep ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของ @นายกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดเต็มกันก่อนค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขศูนย์ ตัวเจาะจะมี ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แปดเก้า แปดศูนย์ แล้วก็ แปดสอง นะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นตัวตัดของเขาค่ะ ก็ชุดสองตัวก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสอง เจ็ดสอง แล้วก็ เจ็ดศูนย์ อันนี้คือเน้นสุดๆนะคะ ชุดข้อมูลสามตัวก็จะให้ ห้าเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ค่ะ จริงๆของ @นายก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แต่ตัวเลขก็ไม่เยอะนะคะ แอดก็ขอบคุณของ @นายด้วยค่ะ เรามาดูกันที่แนวทางเลขดับกันบ้างนะคะ จุดแรกจะเป็นดับหลักสิบค่ะของแอดจิรนันท์ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะให้เลขสามมา สลากออกเก้าห้าหนึ่งค่ะ หลักสิบออกเป็นเลขห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักสิบของแอดจิรนันท์ให้เลขแปด ส่วนอีกหนึ่งชุดก็จะเป็นดับหลักสิบของแอดจิรนันท์เหมือนกันนะคะ แต่เป็นรูปภาพดอกไม้พื้นหลัง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์มา สลากออกเก้าห้าหนึ่งค่ะ หลักสิบออกเป็นเลขห้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักสิบนะคะ ของแอดจิรนันท์ให้ตัวเดิมก็คือเลขศูนย์ แอดก็ขอบคุณของแอดจิรนันท์ด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นดับอันนี้ดับล่างของเวียงพิงนะคะ สิบหน่วยล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองมา สลากออกหกสามก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยล่างของเขาให้เลขห้า เรามาดูดับแต้มล่างของเขากันต่อนะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหกมา สลากออกหกสามรวมกันได้เลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มล่างของเขาให้เลขสาม ตัวเจาะก็จะมีศูนย์สาม หนึ่งสอง สองหนึ่ง สามศูนย์ สี่เก้า ห้าแปด หกเจ็ด เจ็ดหก แปดห้า แล้วก็เก้าสี่ค่ะ ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับคู่ท้ายบนนะคะ ไม่น่ามาหรือดับแต้มสิบหน่วยบนของแอดชนะพล แนวทางงวดนี้ให้เลขหก ตัวเจาะก็จะมีศูนย์หก หกศูนย์ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง สองสี่ สี่สอง สามสาม แปดแปด เก้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้า ส่วนชุดต่อมาจะเป็นดับรวมแต้มล่างของเขานะคะ แนวทางงวดนี้ให้เลขสอง ตัวเจาะก็จะมีศูนย์สอง สองศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สามเก้า เก้าสาม สี่แปด แปดสี่ ห้าเจ็ด เจ็ดห้า แล้วก็หกหกค่ะ ส่วนเลขไม่น่าบน อ่า ไม่น่ามาบน ไม่น่ามาล่างของเขา แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับแต้มสิบหน่วยบนของคนวันอังคารแนวทางงวดที่แล้วให้เลขเจ็ดมานะคะสิบหน่วยบนออกเป็นเลขห้าหนึ่งนะคะรวมกันได้เลขหกก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มสิบหน่วยบนของเขาให้เลขศูนย์ตัวเจาะค่ะจะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก สี่ เจ็ด สาม แปด สอง แล้วก็เก้า หนึ่งค่ะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นดับแต้มล่างของคนวันอังคารแนวทางงวดที่แล้วสลากออกหกสามรวมกันได้เลขเก้าก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มล่างของเขาให้เลขสี่ตัวเจาะก็จะมีศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม สอง สอง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า เก้า หก แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก แล้วก็เก้า ห้าค่ะ ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามอยู่นะคะถามหากันมาเนาะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วอย่าลืมมาแคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ